พี่เอาอะไรโยต่อไหม มันนักเลยไม่อยากเลย
สบาย ไอทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออ
ฟังเสียงดูเลย
น้ำยาป่า
มีพี่มี
เอาเอาน้ำยาอย่างละสิบบาทได้
อย่างเท่าไรคะ
อย่างละสิบบาท แล้วเอาตีนยี่สิบตีนขาย
คะตีนสามอันยี่สิบค่ะ
ตีนยี่สิบ ลูกชิ้นสิบ เออ
น้ำยามันต้องอย่างละยี่สิบค่ะพี่
อย่างละยี่สิบ
ค่ะสิบบาทไม่ได้ สิบบาทไม่ได้ค่ะพี่ตักจะตักยังไงยศเดี๋ยวก้นถุงพี่ <laughs> ได้อย่างละยี่สิบ พี่เอากี่อย่างน้ำยา
เอาอย่างเดียวก็ได้
เอาแต่ไก่เนี่ย
เพราะว่าหลานมันอยากกินบอกว่าอร่อย
ค่ะ
ยายอยากกินน้ำยาปลา
อันนี้สามสิบค่ะคิดน้ำสิบบาทจ้ะ
ยี่สิบเอา
เอาอะไรเพิ่ม
ไม่ลูกชิ้นได้ยัง
ฮะ
เอาลูกชิ้น
ลูกชิ้นไม่มีค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ นิ้งทำพักที่สวยเดินทำไม่ทันแล้วถ่ายแล้ว <laughs> โอ้ยลูกค้าเพิ่งจะไปกันจะกี่นี่มารุมตุ้มเลย
เออ ก็เดี๋ยวมาแต่เช้าเนาะ
จ้ะเดี๋ยวนี้มาแต่เช้า
อ๋อ เป็นว่าเก้าโมงนั่นเลย
<laughs> อ่ะพักของคุณลุง มัดไปก่อน
โอหมดแล้วนะ
สมบูรณ์หมดแล้ว หนูอาจจะชุดตก
ปลากะทิผสมชุดนึงแล้วก็ เอาเป็น
แม่นี่ใส่ถุงไหมไม่ต้อง ไม่ต้องให้คุณลุงไม่ต้อง
กะทิกะทิโอ๊กอีกชุดหนึ่ง ก็ ปลากะทินี่เพิ่มเส้นสิบบาทนะคะ
เกตอะ จ้ะอันนี้ผสมหวาน
จ้ะ
สะโพก
ใช่
อืม
อันนี้มีมีอะไรบ้าง
แล้ว กะทิล้วนๆอันนี้เอาปิดอกเนาะ
จ้ะ
แล้วอันนี้เพิ่มเส้น
อ่าอันแรกเพิ่มเส้น อันสองไม่เพิ่ม
จ้ะ ทำเป็นสองหิวลูกอันแรกเพิ่มเส้นอันหลังไม่ต้องเพิ่ม
จ้ะ
เป็นร้อยยี่สิบลูก
อันอันอันที่ไม่ผสมนี่เท่าไหร่คะ
หกห้า อันเพิ่มนะหกห้าอันไม่เพิ่มห้าห้า
พี่แหวงอาจารย์ฝากให้พี่สำลีหน่อย
จ้ะ เห็นออกรายการบางที่ก็ไปต่างประเทศเนาะ
นิดนึงนิดนึง ไปแค่ลาวแหละไม่ได้ไปไหนหรอก
<laughs> เอาก็ต่างประเทศเนาะ
เอสมโอมดถามแกที่จะเอาอะไรมีระกำ แล้วก็ มะม่วงแล้วก็เอเอขนุน
ปลากะทิจักชุดครับ
ฮะ โอมด ฮะ ไม่เอาใช่ไหม เอาแต่ขนมจีน เออเออเออ เป็นเท่าไหร่นะคะ
ร้อยยี่สิบจ้ะอันนี้หกสิบมีอะไรเพิ่มไหมจ้ะ
ก็จะไม่ได้ซื้อมา
นี่เยอะแยะเลย
ก็แม่ไม่อยู่
นี่จักเบอร์อะไรเป็นเบอร์อะไรไม่รู้
เครื่องใน วันนี้เรามาไม่ทันตอนที่คนเยอะๆเนาะตอนนี้คนเข้างานมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็มารุมมาตุ้มเลยนะเนี่ย
ว้าย
เป็นน้ำยาไก่หรือน้ำยาป่า
น้ำยาไก่ครับ นี่ฮิวทองมากินของบ้านป้าเลยเนี่ย โอ้นี่เขามีมะเขือด้วยเนาะอ่า
อ่า
เอ๊
เนี่ยแกถ่ายแรกๆเลยเนี่ย
ใช่
ขอบคุณนะพี่
เป็นปลาตาม
ผมก็ดูไอ้ลาบเลือดที่มาเนี่ยผมยังไปไม่เจอ
เออ ต้องตั้งเช้าครับพี่
นั่นแหละไอ้ตลาดเช้าอ่ะ
อ่ะ
จ้ะต้องตั้งเช้าเนี่ย
ปลาปากกับปลากะทิค่ะแล้วก็เอาเลือดเอาตีนไก่
ไปต่างประเทศก็ไป
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่นเดี
บ้านอยู่ที่ไหนครับบ้านจริงๆของบ้านอะไร
บ้านจริงๆอยู่พิมายครับ บ้านตะบองครับ
ตะบอง
ครับ
เพื่อนผมอยู่นิคมนิคมแต่ก่อน
อ๋อ นิคมก็เจริญหมดแล้วถนนสี่เลนแปดเลนหมดแล้ว
นั่นแหละ สมัยแต่ก่อนมีแต่พวกปลูกมันนะ
ใช่ใช่ คนนี้คมคนรวยเลยเนี่ย จีเขาหลาย
อ่า
ค่ะ
อ่า
แม่ชุดหนึ่งนะ
จ้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ไอ้ถั่วงอกเดียวด้วยแม่
นายเอาปลาเนาะ
อ่ะ ใส่ถั่วงอกเดียวด้วย
ถั่วงอกอย่างเดียว ของยายยายไม่กินผักอื่น
เก่งกินถั่วงอก
ขนมจีนประโดกก็จะเครื่องแกงแรงมากเนาะ เครื่องแกงพริก
เอาเพิ่มเป็ดคนป่ะ
จ้ะขอบใจจ้ะ
โอเค นี่
ไม่ ตักไปเลยเมื่อกี้สิบสิบสิบโอ้หมด ของ
เป็นงานมิทันเนาะ
จ้าไม่ทันไม่ทัน
ต้องลงสื่อป่าสำราญหรือป่าสำลีเนี่ย
ป่าสำราญ
<laughs> เมื่อกี้เห็นของมาฝากป่าสำลีเลย
เขาฝากให้กัน
อ๋อ
ป่าสำลีเป็นพี่เขาฝากไปให้ป่าสำลี
เออ ก็เลยงงมาอ้าวทำไมเป็นชื่อป่าสำลี
อ่ะ เออ พี่สาว
ขออนุญาตยืนเด้อ
จ้าจ้าจ้า หนูอะไรลูก
เอา น้ำยาไก่ค่ะ
เพิ่มอะไรลูก
อันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีน่องมีโอ๊กลูก
อกเท่าไหร่
โอ๊กชิ้นละยี่สิบห้า เลือดก้นละห้าขาสามอันยี่สิบลูก
เอา
มาเป็นอกเนาะลูกเนาะ
ค่ะตอนนี้ก็เอาเลือดเลยนะ
จ้าจ้า
ตอนนี้จุดเดียวเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ห้าสิบห้าจ้ะ
ห้าห้าสิบห้าบาทเนาะ
จ้ะ
คนอยู่ เอ๊ะถ่ายคนงามเลย
เอ้ย <laughs> มีคนมาแซวด้วย ขายหม้อจ้า
เอา ป้าคนกะทิเลือดทั้งกอน
รบกวนนะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ไก่
ป่าปนกะทิเลือดหนึ่งก้อน
ประมาณสามโมงกว่านั่นแหละสามโมงกว่า สามโมงกว่า
อันนี้คนสามอย่างเลยเนาะ
จ้ะ ตามสั่งจ้า
ตามสั่ง
นี่เป็นอะไรลูก
นี่ แกงไก่เอาตีนกับเลือด
โยกเลยนะไปถ่ายคนนั่นเบิ่งเนี่ย
<laughs>
โอ้ยเหนื่อยว่ะ รอด ขอขอกล่องละร้อยไง ขอ ขอซื้อแกแค่ว่าไม่ขาย ประมาณเย็นหน่อยเนาะ แต่ลมไม่แรงเลยเนาะ ลมไม่แรง
สวัสดีครับฉันชัยโดเน็ตกินให้อ้วนตายเนาะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะวันนี้เรามาอยู่หน้าร้านป้าสำราญเจ้าเก่าเนาะเพราะว่า วันนี้ป้ามาแต่เช้านะเดี๋ยวนี้ป้ามาเช้านะแปดโมงก็น่าจะมา มากินกันได้แล้วเนาะเนี่ยวันนี้ผมมาเก้าโมงนี่ ขนมน้ำยาขนมจีนนี่ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ ชุดใหญ่ๆชุดเดียวนะ นี่เดี๋ยวนี้มามาดูป้าครับตักเนาะอันนี้เป็น น้ำยา น้ำยาป่านะอันนี้น้ำยาปลา ปลากะทินะแต่สีสันเข้มข้นมาก นะ
เอาปลากะทิหนึ่งแล้วก็ไก่หนึ่งค่ะ
นี่แล้วก็จะมีคนมาสั่งปลากะทิหนึ่งแล้วก็ไก่หนึ่ง
เอาน่องกับเลือด
อืม อันนี้เป็นน่องโอ้โหใหญ่มากเลย น่องนี่ยี่สิบห้าเหรอ
ใช่
โอ้โหน่องหนึ่งน่องยี่สิบห้าบาทนะ แล้วก็
เลือดทอด
เป็นน้ำยาชุดนี้ห้าสิบห้าไหม
ชุดนี้หกสิบ
หกสิบเพราะมีเลือดอ๋อมีเลือดเพิ่มนะนี่ ห้าสิบห้าบาทนี้ได้ทั้งเส้นนะ แล้วก็ได้ผักแล้วไปกินด้วย ตอนนี้มีมีคนช่วยเนาะลูกค้าเต็มเลยตอนนี้เนาะ ตรงนี้ดีตรงที่ว่าแดดไม่โดน <laughs> สบายไป
ไก่สองชุด เครื่องใน
<laughs> ใช่ใช่ครับทำกินเองก็ไม่ได้หรอกเนาะเพราะน่องน่องหนึ่งโหน่องใหญ่ นี่ อันนี้มีไส้เหรอ <laughs> ไส้หนึ่งชุด อ๋อแล้วเขาก็จะมีเป็นอ่าเป็นเนื้อไก่เป็นอะไรให้ด้วยนะ อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ห้าสิบห้าเหมือนกัน
ใช่
อ่า
ตู้เครื่องในสองเลยเนี่ย
เครื่องในชุดเดียว
เครื่องในชุดเดียว
ข้างในชุดเดียวนะอันนี้ข้างในชุดเดียว นี่
ถั่วพักไหม
นี่เพิ่มเส้นให้หน่อยนึง
เอาเอาเป็นสองชุด
มันอยู่พี่ไม้ครับ
หรือเอาแค่ชุดเดียว เป็นสองชุดแต่เอาเครื่องในชุดเดียว
อ่า
โอเค พักไม่ต้องเยอะเพราะว่าเด็กน้อยเขากิน
อืม อ่า
เออตามนั้นแหละลูก
นี่ สองชุดอันนี้อันนี้เป็นชุดธรรมดา
จ้า
ชุดธรรมดาอันนี้เท่าไหร่ครับ
ธรรมดาทำชุดธรรมดาสามสิบจ้ะ
สามสิบบาทเนาะ แต่ก่อนขายยี่สิบห้าเนาะ <laughs> เพิ่งขึ้นไม่ถึงปีมั้ง เกือบเนาะยังไม่ถึงปีเนาะ
ใช่
เปลี่ยนนายกก็ขึ้นเลยเนี่ย
เออ <laughs> เปลี่ยนนายก <laughs> นี่เนาะใกล้ๆเคียงเนาะ
โอ้มีเซลด้วย อะไร เปลี่ยนนายกมาถึงราคาราคา
<laughs>
อากู
นี่ได้แล้ว โอเค
เปลี่ยนสิบห้าบาท
ขอบคุณป้าสำราญเด้อขอบคุณครับ
นะ